สวัสดีค่ะ นักเรียนได้ศึกษาการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมและแบบขนานในบทเรียนมาแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้เราจะหาค่าความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัว และความต้านทานสุทธิ จากการวัดกระแสและความต่างศักย์เมื่อต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมและแบบขนานค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้ได้แก่ ตัวต้านทานขนาดต่างๆกัน กระบะถ่านไฟฉาย พร้อมถ่านไฟฉาย หนึ่งจุดห้า โวลต์ สี่ ก้อน ดิจิทัลมิเตอร์ หนึ่ง ตัว สายไฟปากคีบ สิบ เส้น ก่อนที่จะทดลองนะคะ ครูอยากให้มิสเตอร์กาฟีนช่วยบอกน้องๆเกี่ยวกับการใช้แอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์ในวงจรค่ะ
แอมมิเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัดกระแสไฟฟ้า โดยเราจะต่ออนุกรมกับวงจรครับ พิจารณาวงจรซึ่งประกอบด้วยแบตเตอรี่ต่ออนุกรมกับตัวต้านทานหนึ่งตัว ดังรูป น้องๆจะเห็นว่าสำหรับวงจรที่ต่อกันแบบอนุกรม สายไฟจะเรียงต่อกันเป็นวงปิด โดยไม่มีการแบ่งแยกเป็นหลายเส้นนะครับ เมื่อต้องการต่อแอมมิเตอร์ เราจะต้องถอดสายไฟออกหนึ่งจุด แล้วแทรกสายไฟสองสายของแอมมิเตอร์ระหว่างจุดนั้น แบบนี้นะครับตอนนี้วงจรก็ประกอบด้วยแบตเตอรี่ ตัวต้านทาน และแอมมิเตอร์ต่ออนุกรมกัน น้องๆลองไล่สายไฟในวงจรสิครับ สายไฟเรียงต่อกันเป็นเส้นเดียว โดยไม่มีการแยกสาย ซึ่งแสดงถึงการต่อแบบอนุกรมนั่นเองโวลต์มิเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัดความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุดใดๆ ในวงจร โดยเราจะต่อขนานหรือคร่อมระหว่างสองจุดใดๆ ที่เราต้องการวัดโดยไม่ต้องถอดสายไฟออกเลยครับ แบบนี้นะครับ อ้อ มิเตอร์ที่ผมใช้เป็นแบบดิจิตอล ซึ่งสามารถต่อขั้วบวกลบอย่างไรก็ได้ โดยมิเตอร์จะแสดงผลเป็นตัวเลขที่เป็นบวกและลบได้ครับ หากเป็นมิเตอร์แบบอนาล็อกหรือแบบเข็มนั้น ถ้าเราต่อขั้วผิด เข็มของมิเตอร์ก็จะตีกลับด้าน แบบนี้นะครับ การใช้งานจึงต้องระวังในการต่อขั้วให้ถูกต้อง สำหรับแอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์นั้น สายสีแดงซึ่งเป็นขั้วบวกของมิเตอร์ ต้องต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ หรือจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงนะครับ ส่วนสายสีดำซึ่งเป็นขั้วลบของมิเตอร์ ก็ต้องต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ หรือจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำนั่นเองครับ
นักเรียนทราบวิธีการใช้มิเตอร์จากมิสเตอร์กาฟีนแล้วนะคะ เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ วิธีการทดลองตอนที่หนึ่ง การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรม ให้นำตัวต้านทานสองตัว ปิดด้วยเทป เพื่อไม่ให้สามารถอ่านค่าจากแถบสีได้ นำมาต่ออนุกรมกัน และต่ออนุกรมกับกระบะถ่านไฟฉาย ปรับดิจิทัลมิเตอร์ให้เป็นแอมมิเตอร์เพื่อวัดกระแสไฟฟ้า วัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากถ่านไฟฉาย กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง และกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ สอง เปรียบเทียบค่ากระแสไฟฟ้าทั้งสามค่า ปรับดิจิทัลมิเตอร์ให้เป็นโวลต์มิเตอร์เพื่อวัดความต่างศักย์ วัดความต่างศักย์คร่อมกระบะถ่านไฟฉาย ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง และความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน อาร์ สอง แล้วเปรียบเทียบค่าความต่างศักย์ทั้งสามค่า คำนวณค่าความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัว และความต้านทานสุทธิ โดยใช้กฎของโอห์ม บันทึกผลการทดลอง ทำซ้ำโดยเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายในกระบะถ่านเป็น สอง และ สาม ก้อน จากนั้นสรุปและวิเคราะห์ผลที่ได้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองออกแบบตารางบันทึกผลการทดลอง และลองนึกถึงทฤษฎีที่ใช้เพื่อตรวจสอบผลการทดลอง ว่าค่าต่างๆที่ทดลองได้นั้นควรจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ลองดูนะคะ ทฤษฎีที่ใช้ตรวจสอบ เมื่อนำตัวต้านทานสองตัวมาต่ออนุกรมกับแบตเตอรี่ดังรูป จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่ และกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวมีค่าเท่ากัน ความต่างศักย์คร่อมกระบะถ่านไฟฉาย จะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานสองตัวที่ต่ออนุกรมกัน และจะมีค่าเท่ากับผลรวมของความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่ และกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวมีค่าเท่ากัน ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานสองตัวที่ต่ออนุกรมกัน จะมีค่าใกล้เคียงกับผลรวมของความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว นักเรียนสามารถหาค่าความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัว และความต้านทานสุทธิของตัวต้านทานที่ต่ออนุกรมได้จากกฎของโอห์ม จะเห็นว่าความต้านทานสุทธิของตัวต้านทานสองตัวที่ต่ออนุกรมกัน จะมีค่าใกล้เคียงกับผลรวมของตัวต้านทานแต่ละตัว เมื่อเพิ่มจำนวนแบตเตอรี่ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์มีค่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อใช้แบตเตอรี่เพียงหนึ่งก้อน แต่สำหรับตัวต้านทานแต่ละตัวนั้น นักเรียนจะเห็นว่าอัตราส่วนระหว่างความต่างศักย์กับกระแสไฟฟ้ามีค่าใกล้เคียงกัน เมื่อหาค่าเฉลี่ยความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัว แล้วเปรียบเทียบกับค่าจริง นักเรียนจะเห็นว่ามีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น นักเรียนคิดว่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไรคะ คุณครูช่วยนำอภิปรายด้วยค่ะ วิธีการทดลองตอนที่สอง การต่อตัวต้านทานแบบขนาน ให้นำตัวต้านทานสองตัวที่ปิดด้วยเทปมาต่อขนานกัน และต่ออนุกรมกับกระบะถ่านไฟฉาย ปรับดิจิทัลมิเตอร์ให้เป็นแอมมิเตอร์เพื่อวัดกระแสไฟฟ้า วัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากถ่านไฟฉาย กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง และกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ สอง ปรับดิจิทัลมิเตอร์ให้เป็นโวลต์มิเตอร์เพื่อวัดความต่างศักย์ วัดความต่างศักย์คร่อมกระบะถ่านไฟฉาย ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง และความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน อาร์ สอง คำนวณค่าความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัวโดยใช้กฎของโอห์ม บันทึกผลการทดลอง ทำซ้ำโดยเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายในกระบะถ่านเป็น สอง และ สาม ก้อน จากนั้นสรุปและวิเคราะห์ผลที่ได้นะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบค่าความต้านทานแต่ละตัวที่ได้ในกิจกรรมที่หนึ่งและกิจกรรมที่สอง รวมทั้งคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนด้วยนะคะ เช่นเดิมค่ะ ครูอยากให้นักเรียนออกแบบตารางบันทึกผลการทดลอง และลองนึกถึงทฤษฎีที่ใช้เพื่อตรวจสอบผลการทดลองว่าค่าต่างๆที่ทดลองได้นั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ลองดูนะคะ ทฤษฎีที่ใช้ตรวจสอบ ตัวต้านทานสองตัวที่ต่อขนานกันและต่อกับแบตเตอรี่ดังรูป กระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่จะแยกไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ดังนั้น ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวที่ต่อขนานกันนั้นจะเท่ากับความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่นั่นคือ ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวที่ต่อขนานกันนั้นจะมีค่าใกล้เคียงกับความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่ ส่วนกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่จะมีค่าใกล้เคียงกับผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานแต่ละตัว นักเรียนสามารถคำนวณหาค่าความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัวและความต้านทานสุทธิของตัวต้านทานที่ต่อขนานกันได้จากกฎของโอห์ม จะเห็นว่า ส่วนกลับของความต้านทานสุทธิของตัวต้านทานสองตัวที่ต่อขนานกัน มีค่าใกล้เคียงกับผลรวมของส่วนกลับของความต้านทานแต่ละตัว เมื่อเพิ่มจำนวนแบตเตอรี่ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์มีค่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อใช้แบตเตอรี่เพียงหนึ่งก้อน เมื่อนักเรียนหาค่าเฉลี่ยของความต้านทานแต่ละตัว แล้วเปรียบเทียบกับค่าจริง นักเรียนจะพบว่ามีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นเสมอ นักเรียนคิดว่าความคลาดเคลื่อนนี้เกิดจากสาเหตุใดบ้างคะ คุณครูช่วยนำอภิปรายด้วยนะคะ ค่าความต้านทานที่ได้จากทั้งสองกิจกรรม มีค่าใกล้เคียงกันไหมคะ นักเรียนลองอภิปรายดูนะคะ สรุป นักเรียนจะเห็นว่าสำหรับตัวต้านทานที่ต่ออนุกรมกันนั้น ค่าความต้านทานสุทธิหาได้จาก เราสามารถหาค่าความต้านทานของตัวต้านทานแต่ละตัวได้จากอัตราส่วนของความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานนั้นๆ สำหรับตัวต้านทานที่ต่อขนานกันนั้น ค่าความต้านทานสุทธิหาได้จาก